ฮัลโหลทุกคนวันนี้พลอยมาเอาใจสายประหยัดกันนะคะ มีไหมเอ่ย ใครอยากได้รถอีโคคาร์ผ่อนเบาๆ นั่งได้กว้างๆ สบายๆ นะคะ คันนี้เป็นนิสสันอเมร่าตัว E เครื่อง 1,200 นะคะ เกียร์ออโต้ด้วย ได้รถปี 2013 ด้วย คันนี้จะบอกว่าได้เห็นรถแล้วก็ราคาคือแบบตกใจมากทุกคนนะคะ นี่เลยที่เพื่อนๆเห็นคันนี้นะคะ สามารถจบสดได้นะคะ สบายๆเลยที่ 179,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนตลอดสัญญา 7 ปีกับเรานะคะที่ 3,517 บาทเท่านั้นนะคะ ประหยัดทั้งค่าน้ำมันประหยัดทั้งค่างวดนะคะ คันนี้โดนใจสุดๆเลยนะคะ เป็นรถตัว E ปี 2013 เครื่อง 1,200 ซีซี 3 สูบ เป็นรถอยู่ในกลุ่ม Eco Car ที่จะช่วยให้คุณเดินทางแบบประหยัดน้ำมันอุ่นใจหายห่วงแน่นอนค่ะ นี่นะคะเราลงแม็กให้นะคะ พร้อมยางคุณภาพดีมิชลินนะคะ กระจกด้านข้างปรับไฟฟ้าค่ะ ไฟเลี้ยวอยู่ที่แก้มข้างแบบนี้เลย มือจับนะคะ โอ้โห รองโครเมียมมาให้ด้วยนะคะ เป็นของอเมร่าตรงรุ่น กันศาสตร์มีมาให้ครบด้วยค่ะ มาดูกันที่มุมด้านหลังเลยดีกว่าค่ะสำหรับด้านหลังคันนี้นะคะ ก็เป็นรถ4ประตูนะคะ ที่ได้พื้นที่นะคะ กว้างมากๆ ทุกคนนะคะ ใครเป็นครอบครัวแบบว่าตัวสูงขายาว <laughs> หรือว่าใครเป็นครอบครัวตัวเล็กแต่อยากนั่งกว้างๆก็ได้นะคะ แบบไหนก็ได้เลยนะคะ คันนี้มีสเกิร์ตมาให้รอบคัน แถมยังมีสเกิร์ตปลายท่อคู่มาให้ด้วย เห็นไหมคะ สวยมากๆ นี่ผ่อนเพียง 3,500 จริงๆเหรอ ใช่ จริงๆนะ ช่วงนี้นะคะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสทุกคนนะคะ ไม่ว่ารถนะคะ มือสองจะราคานะคะ เป็นยังไง วันนี้เราจัดให้คุณนะคะ ด้วยคุณภาพรถที่พรีเมียมสุดๆนะคะ คุ้มค่าสุดๆ ยังไม่พอนะ เดี๋ยวพาดูอีก นี่ค่ะ ภายในห้องสัมภาระเพื่อนๆดูสิ โอ้โหนะคะ นี่รถอีโคคาร์ความกว้างเท่ารถหรูผู้บริหารเลยนะคะ ภายในมีแผ่นรองยางให้ด้วยนะคะ เป็นของอเมร่าตรงรุ่นเลย ตรงนี้จะช่วยถนอมตัวรถของเรานะคะ ได้ดีมากๆ เพื่อนๆที่อยู่ไกล สงสัยว่ารถเคยชนหนักเปลี่ยนเครื่องจมน้ำไหม ให้ดูว่าน็อตไม่เคยขยับเลย เม็ดอาร์คเหมือนเดิม ตะเข็บเดิมจากโรงงานนะคะ สบายใจได้พอเราพูดว่ารถสภาพพรีเมียม รถก็ต้องเป็นรถสภาพพรีเมียมจริงๆนะคะ มาดูกันค่ะ ภายในคือกว้าง <coughs> ขออภัยค่ะ กว้างมากๆนะคะ ได้พื้นที่ใช้สอยเยอะแยะเลยนะคะ ได้เบาะหนังที่พักแขนนะคะ ที่พักแขนที่วางแก้วเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะคะ ขึ้นรถเราต้องมีน้ำดื่มของเรานะคะ มีที่วางแก้ว2ตำแหน่งด้วยนะคะ เบาะหนังฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะ กระจกนะคะไม่ได้ใช้มือหมุนนะ เป็นระบบไฟฟ้าแบบนี้แล้ว ให้ความสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ ตัวล็อกออโต้นะคะ ปรับกระจกได้ง่ายเลยนะคะ ภายในนะคะ มุมมองจากภายในนะคะ ก็เป็นรถที่โปร่งโล่งสบายแบบนี้อย่างที่เห็นจริงๆ ได้เบาะหนังชุดเดียวกันลายเดียวกันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะที่คอนโซลนะคะ เพื่อนๆจะเห็นพวงมาลัยนะคะ พร้อมถุงลมนิรภัย SRS Airbag มาให้ด้วยนะคะ กระจกนะคะ ปรับเข้าออกแบบนี้ก็ได้ เดี๋ยวเรามาขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับคันนี้พลอยจะบอกว่า เป็นรถที่แบบใช้งานได้เบสิกเลยนะทุกคน ช่องแอร์แนวนอน ด้านข้างเป็นทรงกลมเราจะได้หมุนนะคะ 360 องศาแบบนี้ได้เลยนะคะ กดปุ่ม FM AM CD AUX ได้หมด ช่องเสียบแผ่น CD ก็มี สแกนหาช่องง่ายๆ กดปุ่มนะคะ เปิดปิดตรงนี้พร้อม volume นะคะ ช่องเสียบสาย AUX อยู่ตรงนี้จ้ะ ปรับแรงลมทิศทางอุณหภูมิตรงนี้ได้เลยนะคะ ได้ขับเกียร์ออโต้ด้วย ที่วางแก้ว 2 ตำแหน่งค่ะ เก๊ใส่ของนะคะ ม่านบังแดด พลาสติกตั้งแต่ป้ายแดงอ่ะทุกคน ไฟหน้าเก๋ง ไฟกลางเก๋งนะคะ เดี๋ยวไฟกลางเก๋งเดี๋ยวพลอยดูให้นะ นี่ค่ะ กว้างๆ รถกว้างๆ อีกหนึ่งคันประหยัดน้ำมันคุ้มสุดๆ นะคะ Almera E เครื่อง 1,200 รถปี 2013 ราคาพิเศษจบสดได้ที่ 179,000 บาทนะคะ ผ่อนตลอดสัญญาที่ 3,715 บาทเท่านั้น คือคุณขารถสวยคุณภาพดีๆ แบบนี้นะคะ ยังมีอีกหลายคันเลยนะคะ ใครอยากได้รุ่นไหนพิมพ์บอกพลอยด้านล่างได้ เดี๋ยวพลอยมารีวิวให้ดูกันนะคะ ยังไงวันนี้ฝากกันไว้ด้วยค่ะกับ Nissan Almera E นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ อยากได้คันนี้เป็นเจ้าของนะคะ เพียงแค่พิมพ์สนใจ หรือว่าติดต่อช่องทางด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวพลอยช่วยออกรถให้ค่ะ